เดินหนี เดินหนีไปท้ายรถ
ไปท้ายรถจนติดผู้โดยสารข้างหลังก็เลยบอกว่าอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้ามา
ท้ายรถ
พอเขาไม่เข้ามาเสร็จ
ได้พูด ขู่ว่าอย่าเข้ามานะ ใช่ไหม
ใช่
อย่าอย่า เข้ามา
อยู่บอกถ้าเข้ามาอีกเดี๋ยวจะกระบอกตีนะแต่เราก็เงื้อเฉยๆเราไม่ได้ไปทำเขาไม่ได้ไปตีไปใกล้เขาเลยเพราะว่าไปใกล้อะสู้ไม่ได้อยู่แล้วเราป้องกันตัวเรา
เราป้องกันตัว
ถ้าเข้ามา
เคยไปทำร้าย
พูดขู่ว่าอย่าเข้ามานะจะแจ้งตำรวจจับและบอกว่าถ้าเข้ามาจะตีด้วยกระบอกหัวถูกไหม
ใช่แล้วเขาก็ลงไป
กระบอก
ผมนั่งร้องไห้อยู่ข้างล่าง
ลงตรงไหนอ่ะเขาลงตรงไหน
ป้ายบางพัดกับ
ลง
วัดบางพลัด
ป้ายตรงวัดบางพลัดอ่ะ
แถว
ป้ายตรงวัดบาง
เลยไปป้ายเลยไปกี่ป้ายจากโลตัส
แค่ป้ายเดียว
ป้ายเดียวเอง
ป้ายเดียวใช่ไหม
ใช่ป้ายโลตัสแล้วก็ป้ายหน้าไปป้ายวัดวัดบางพลัด
อ่ะเดี๋ยวก่อน โลตัส
แล้วก็วัดบางพลัด
วัดบางพลัด
โลตัสแล้วก็บางพลัด
ใช่ค่ะวัดวัด
ไอ้ตรงจรัญอะไรนะ
ตอนล้มไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นแต่ตอนที่เขานั่งร้องไห้เพราะว่าผู้โดยสารลงเราก็มองผู้โดยสารอยู่
เราเรารู้ไหมว่าเขาล้มเราไม่รู้
เราเห็นแต่เขาลงไปนั่งนั่งอยู่กับพื้น
ลงจากรถและนั่ง
นั่งลงกับพื้น
นั่ง นั่งลงกับพื้น
แต่ตอนล้มลงไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ทันได้มอง
พื้น แล้วลงไปดูเขาป่ะ
ไม่ได้ลงไปค่ะเพราะว่ารถข้างหลังเขาบีบแต่ไล่แล้ว
เขาจอดอยู่เลยผมจอดอยู่แต่จอด
เออ
ก็จอดมองเขาอยู่เขานั่งร้องไห้อยู่
ต้องถามคนขับไม่ได้ลงไปดูแต่คนขับก็มองเห็นอยู่ว่าเขานั่งอยู่ตรงข้างทางแล้วก็
จอด
คือเราไม่
แต่ผมก็
ร้องไห้
เออเราไม่ได้ลงไปดูไง
ค่อยๆเดินรถออกใช่ไหมผมอุ้มขึ้นมาได้ไงใช่ไหมผมไม่ได้อุ้มขึ้นมาอุ้มได้ไงเดินมองเขาลงไปนั่งร้องไห้
อืม
เขาก็ลงจากรถผมไปก็เขาลง
แต่เขานั่งอยู่แล้ว
แล้วก็นั่งก็ลงไปนั่งร้องไห้
ก็มองตัวไปส่งผู้โดยสารต่อ
พอผมจอดส่งผู้โดยสารใช่ไหมส่งผู้โดยสารแล้วก็พอเขาก็เรากระเป๋าผมเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกผมก็เลยบอกเอาอย่างนี้มาเฟี้ยงได้ไงจะไปลงผู้โดยสารมาเฟี้ยงกระเป๋าใช่ไหมล่ะ แล้วก็บอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับไปเนี่ยผมก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็ลงไปครับผมที่
อ๋อที่อยู่บนรถใช่ไหมอันนี้เหตุการณ์ที่อยู่บน
ตอน
ล้มล้มแล้วคงไปไถกับถนน
ล้มเหรอ อืม
มันต้องดูบาดแผลคนที่ที่ไอ้นี่ด้วยว่า
อืมอืม
มันตีหรือมันอะไร
แต่เรื่องตีเด็กเนี่ยหนูไม่รับรองได้หนูไม่ได้ตีเขาแล้วก็ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวเขาแม้แต่นิดเดียว
ข้าได้
ไม่อยู่ใกล้เขาด้วยซ้ำไป
ข้าไม่ได้กระทำการตามที่ข้าเราก็เลยกล่าวหาเธอ
เพราะว่าตัวเขาใหญ่กว่าหนูมากไม่ใช่ตัวเขาเท่าเท่ากันถ้าตัวเท่าเท่ากันหนูก็ไม่แน่ใจแต่นี่ตัวเขาใหญ่กว่าหนูมาก เราหนีอย่างเดียวเราถอย
เนี่ยก็ด่าก็ด่าก็ด่าพวกผมเนี่ยด่าคนขับด่ากระเป๋าว่าใจร้ายใจอะไร เอาพูดไปว่าเด็กเด็กยี่สิบเก้า
เราส่งสืบไปแล้วแหละ
ยืนยันค่ะว่ารับรองได้ค่ะสาบานที่ไหนก็ได้ว่าไม่เคยทำไม่เคยมีนิสัยก้าวร้าวตีเด็ก
ถ่ายเด็กอย่างเดียวไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเราเป็นพวก
ถ้าเราตีเด็กจริงอะคลิปในรถต้องว่อนแล้วไม่ไม่ใช่แล้ว
สารเต็มรถเลย ชื่อเดียวเลยไหม
ชื่อเดียวพอค่ะอย่าอะไรชื่อ นะที่ที่ถ้าเราเชื่อเขาเราก็ ลงโทษไปเลยแต่นี่เราเรียกมาเพื่อ
ครับผม
ข้อมูลเพื่อเราจะได้ข้อเท็จจริง
ก็แพร่ไปทั่วนะคะ ทางขสมกเองเนี่ยก็พอพอพอทราบว่ามีคลิปนั้นเนี่ยเราก็ให้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะสอบหาเลยค่ะ สอบหาข้อมูลมารวมทั้งทางฝ่ายรถร่วมด้วยนะคะให้ฝ่ายรถร่วมเนี่ยเ, เร่งประสานงานไปที่ผู้ประกอบการทุกรายของสายสองศูนย์สามนะคะ เพื่อให้สอบหาว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถคันใดนะคะแล้วใครเป็นพนักงานประจำรถคันนั้นนะคะก็เราก็ได้มาในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะก็ได้มา ว่าเป็นรถของ ที่มีคุณธนัญญาแซ่อึ้งนะคะเป็นพนักงานประจำรถอยู่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะคะเป็นรถสายสองศูนย์สามมินิบัสนะคะเบอร์สามสิบห้าค่ะนะคะแล้วก็จากที่วันนี้เราก็ได้เชิญทั้งเจ้าของรถพนักงานขับรถแล้วก็คุณธนัญญาซึ่งเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารเนี่ยนะคะมาสอบปากคำนะคะแต่ว่าในเบื้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อความ คำพูดที่ปรากฏในคลิปนะคะเพราะว่าคือตอนนี้เนี่ยทางคุณธนัญญาเนี่ยเขาก็ให้การว่า เด็กเนี่ย ได้ลงจากรถไป รวมทั้งพนักงานขับรถด้วยนะคะที่ให้ปากคำไว้บอกว่าเด็กเนี่ยก็จะขึ้นรถประจำอยู่สายเนี้ยนะคะทุกคนในสายเนี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเด็กคนนี้โดยสารรถสายสองศูนย์สามอยู่เป็นประจำแล้วก็ในวันดังกล่าวนั้นเนี่ยก็ ลงจากรถไป ในขณะที่รถถึงป้ายแล้วนะคะเขาก็ลงจากรถไปแล้วก็ลงไปนั่งร้องไห้อันนี้ก็คนขับเขาก็ให้การไว้ว่าเขาเห็นร้องไห้แต่เขาก็มีผู้โดยสารอยู่บนรถเขาก็ไม่ทราบว่าจะทำยังไงเขาก็เคลื่อนรถออกไปนะคะก็ก็เคลื่อนรถไปตามปกตินะคะงั้นเนี่ยนะคะของทั้งคุณธนัญญาแล้วก็พนักงานขับรถนะคะยังไงก็ตามเนี่ยเราเองเนี่ยเราก็จะไป หาเด็กคนนี้หาตัวเด็กคนนี้นะคะแล้วก็จะ ขอทราบข้อเท็จจริงจากเขารวมทั้งเราอาจจะต้องไป หาพยานบุคคลที่รายอื่นด้วยซึ่งเชื่อว่าถ้าเด็กคนนี้ โดยสารรถสายสองศูนย์สามเป็นประจำเนี่ยนะคะเด็กก็ต้องอยู่ย่านนั้นใช่ไหมคะแล้วผู้โดยสารที่อยู่ด้านนั้นรายอื่นก็ต้องมีด้วย แล้วในวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าเราคงหาผู้โดยสารในวันนั้นเนี่ยไม่ยากนะคะก็ คงจะมีถ้าคนเห็นเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์อันนี้มันเป็นไปตามคลิปจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ เราสามารถที่จะหาพยาน มาภายหลังได้แต่เรื่องนี้เนี่ยขสมกเองเนี่ยก็คิดว่าเราจะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะในระหว่างนี้เราก็ยังต้องงดปฏิบัติหน้าที่เขาอยู่แล้วก็งดพักไม่ให้รถคันนี้วิ่งให้บริการไว้ก่อนนะคะจนกว่าเราจะได้ข้อยุตินะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง การมามากน้อยแค่ไหนฟังได้แค่ไหนนะคะ ประมาณนี้
งดไม่ให้รถ
แต่ก็จะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
ครับแล้วงดไม่ให้รถวิ่งนี้กี่วันครับ
ช่วงนี้ก็ในเบื้องต้นก็ระงับไว้เจ็ดวันก่อนที่เราคาดว่าเราจะดำเนินการแล้วเสร็จนะคะแต่ถ้าไม่เสร็จก็ต้องต่ออีกนะคะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแล้วก็
ขอ
ต้องมีการเยียวยานะคะผู้รับก็ต้องหาผู้รับผิดชอบที่จะเยียวยาเด็กคนนั้นนะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ
ถ้าพบว่าผิดจริงจะบอกว่าลงโทษนี่ลงโทษยังไงฮะ
ก็ถ้าผิดตามคลิปจริงนะคะพูดสั้นๆเลยว่าก็คงจะไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารอีกต่อไป
อ่าครับผม
นะคะถ้าเป็นไปตามคลิปนะคะ ค่ะ
ขอเสียง